เมื่อท่านสมัครเป็นสกทาคามีธิปไตยแล้วนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดผมจะทำคลิปอีกอันหนึ่งจะสมัครเป็นสกทาคามีธิปไตยแล้วทำเป็นยังไงทำอย่างไรนะก็ไปดูแล้วกัน ก็เรียกว่า ก็จะไม่มี อบตไม่มีอบจไม่มีกำนันไม่มีผู้ใหญ่บ้านนะไม่มีนะฮะเพราะ ประชาชนเนี่ยเขาใช้มือถือกดเป็นมติตำบลได้เลยมติจังหวัดมติประเทศมตินโยบายต่างประเทศคนในตำบลนี่แหละกด นะ แล้วก็มีเงินประชาชนเป็นคนที่จะต้องผลิตเม็ดเงินให้กับประเทศเองคนละ10 ล้านนะ คนละ10 ล้านมีหน้าที่ นะเพราะผู้คนจะได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครอง นะ อะไรก็รายละเอียดต่างๆไอ้โครงสร้างต่างๆมันท่านดูเข้าไปลึกๆจะเห็นนะจะเห็นจะผมอธิบายเป็นโครงสร้างให้เห็นนะ แต่ตอนนี้ต้องการจะให้เข้าใจ concept ให้เร็วก่อนเกิดเห็นภาพก่อนว่าบ้านเนี่ยจะทำการเมืองโลก แล้วคนในบ้านเนี่ย ต้องตื่นตัวแล้ว นะมาทำการเมืองโลก นะในปีใหม่เนี่ยก็ควรจะได้ของใหม่เป็นของขวัญ นะครับ ก็คือไม่ต้องไปสนใจรัฐบาลแล้วไม่ต้องไปดูแล้ว ไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปนั่งฟังไม่ต้องไปดู เพราะ ท่าน จะต้องรีบดูคลิปผม แทนที่จะดูเรื่องของรัฐบาล ไอ้เรื่องเงิน 10,000 ล้านไอ้ 10,000 บาทไม่ต้องสนใจแล้วที่นี่ให้มากกว่า นะผมให้มากกว่าไปเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปก็ท่านจะพบเจอ นะเงินมาได้อย่างไร นะเงินมาอย่างไร เงินมันก็มาตรง มันจะติดที่ตรงที่ มันละไม้คล้ายกับ ละไม้คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะ แล้วไอ้ที่ผมคิดการเงินเนี่ยมันคิดมาก่อนที่ รัฐบาลเพื่อไทยจะคิดนะครับ ที่นี่คิดมาก่อนคิดมา10 ปีอ่ะพูดง่ายๆคิดมา10 ปีแล้ว นะ แต่ว่ามัน เป็นชาวบ้านธรรมดาพูดแล้วไม่มีใครสนใจไงแต่ทีนี้เขาพูดกันชัดเจนหนาขึ้นมากขึ้น อะไรดิจิตอลบาทไม่รู้จะออกทางไหนที่นี่ก็มีทางออกให้ แต่มันคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนตรงที่ว่า เงินเนี่ยเริ่มแรกนี่ ประชาชนจะ ก่อนอื่นดูมาตรฐานก่อนคือต้องเข้าใจมาตรฐานก่อนทุกคนจะ20 ล้านเนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนส่วนละ10 ล้านอยู่ในประเทศอีก10 ล้านอยู่ต่างประเทศท่านเข้าใจเงินนี้ก่อนไอ้เงินเนี่ย เป็นเงินที่ประชาชนรับผิดเป็นคนประชาชนจะรับผิดชอบมีวินัย40 ปี แล้วท่านก็ต้องเข้าใจ คำว่ามนุษย์ทองคำวินัยนะ ถ้าเข้าใจคำว่ามนุษย์ทองคำวินัยแล้ว ก็จะเข้าใจไอ้ตัวเงินนี้ นะหรือพูดให้ง่ายเข้าใจง่ายๆเลยก็ได้ว่า ทองคำมี5ประเภท ทองคำแท่ง ที่เราจับต้องได้ แล้วทองคำเหลวก็คือน้ำมัน ทองคำกระดาษทองคำฟิวเจอร์ซื้อขายล่วงหน้าทองคำดิจิตอลก็คือเงินบิตคอยน์ เป็นทองคำดิจิตอล แต่มันมีทองคำอีกประเภทหนึ่งทองคำวินัย ทองคำวินัยนี่แหละคือตัวประชาชนนี่แหละ ที่เซ็นสัญญา มีใบแสดงเจตจำนงอ่ะ ที่ทุกคนต้องส่งอ่ะที่ทุกบ้านจะต้องรวบรวมให้ลูกบ้านส่ง ทุกคนส่งทุกคนลงนามเหมือนส่งลงสัญญาเหมือนท่านไป กู้ยืมอะไรสักอย่างแต่อันนี้ไม่ได้ไปกู้นะ เป็นการลงเจตจำนง นะสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยอยู่ในวินัย40ปีไอ้วินัยนี่แหละมันเป็นทองคำวินัย มันเป็นทองคำที่ไม่แปรเปลี่ยน คือวินัยจะเหมือนกับท่าน ต้องอยู่ในวินัยอ่ะ ถ้าไม่อยู่ในวินัยท่านก็ถูกปรับ นะ การที่มีวินัยนี่แหละ มันเป็นสิ่งที่ คงทนถาวรเหมือนกับ ก้อนทองคำนั่นแหละมันไม่แปรเปลี่ยน อันเดียวกันทองคำไม่แปรเปลี่ยนใช่ไหมโดนความร้อนมันก็ไม่เปลี่ยน มันยังเป็นทองคำเหมือนเดิม แล้วเรานี่ไปเชื่อมัน เราไปเชื่อมันก็เพราะเราไปเชื่อมันไง เช่นเดียวกันผมก็สร้างสิ่งที่ไม่แปรเปลี่ยนเหมือนกัน เป็นระยะ40ปีคือวินัยนะประชาชนต้องอยู่ในวินัย40ปีเพราะคุณเซ็นสัญญาแล้วไงก็ถ้าคุณเป็นทองคำอ่ะ ถ้าคุณเป็นทองคำไป40ปีอ่ะ แต่เป็นเขาเรียกทองคำวินัย40ปีนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องอยู่ในวินัย40ปี ถ้าไม่อยู่ที่นี่มีวิธีการจัดการแต่ทีนี้ไอ้การที่40ปีเนี่ย คนที่จะเชื่อก็คือประเทศต่างๆเราจะไปทำดีลตกลงต่างประเทศ เมื่อเขาเกิดความเชื่อมั่น เขาเกิดความเชื่อมั่นก็เหมือนเขาเชื่อทองอ่ะเชื่อไอ้โลหะที่เป็นทองอ่ะ โลกทั้งใบมันเชื่อไง เราก็จะทำให้โลกทั้งใบเชื่อเหมือนกันเพราะประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย นะ ทำอย่างไรเดี๋ยวไปดูข้างในรายละเอียดอีกทีว่ากันอีกทีเอาเป็นว่าหลักการมันเป็นอย่างนี้ ทองคำวินัยคือมันเป็นทองคำชนิดหนึ่ง มีค่าเท่ากับทองคำ แล้วมูลค่ามัน20ล้านต่อคนคนนึงมีค่า20ล้านดังนั้นประชาชนจะอยู่ในวินัย40ปีเพื่อ สร้างเม็ดเงิน20ล้านเนี่ย เข้าสู่กระแสการเงินโลกโดยเข้าสู่ประเทศไทย10ล้าน ต่างประเทศ10ล้าน นี่คือหน้าที่ของประชาชน หน้าที่ สร้างเม็ดเงิน นะเข้าสู่ประเทศไทย10ล้านเข้าสู่ต่างประเทศ10ล้าน โดยชาติสมาชิกที่เขาเป็นสมาชิกของเราเนี่ย ซึ่งจะทำการค้าในระบบการค้าใหม่เรียกว่าการค้าทุนสมมาตรมาแทนทุนนิยม ซึ่งใครก็รู้ว่าทุนนิยมมันมีที่สามมานะ ประเทศไหนก็ไม่ต้องการประชาชนไหนก็ไม่ต้องการทุนนิยมนะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นทุกประเทศจะ say yes กับประเทศไทยประชาชนประเทศต่างก็จะ say yes กับประเทศไทย เมื่อ say yes เราก็มีความเชื่อมั่นเชื่อถือแล้วไงเขาเชื่อแล้วไง เขาเชื่อแล้วเขาเชื่อมั่นเชื่อถือแล้ว เราได้สัก50ประเทศ ผมตั้งเป้าไว้ครึ่งหนึ่งก็คือ100 100ประเทศ นะเอาเป็นว่าเอาเต็มสูบนะสมมติ100ประเทศเชื่อมั่น ในมนุษย์ทองคำวินัย นั่นทำให้ประชาชน สามารถแปลงสิทธิ์ที่จะนำเม็ดเงิน20ล้านเนี่ยเข้าสู่กระแสการเงินโลก แปลงออกมาเป็นเงินดิจิตอลบาท เงินดิจิตอลบาทครับนะเงินดิจิตอลบาทก็จะไปได้ทั่วโลกเลยนะเป็นเงินดิจิตอลบาทไปทั่วโลกเป็นแบบนี้นะ เข้าใจ concept นี้ก่อนเมื่อเข้าใจ concept นี้แล้วท่านก็จะเห็นว่าเอ้า คนไทยทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยโอ้ก็เท่ากับประเทศไทย ไม่ต้องไปขุดทองเลยให้ดิน ให้ทรัพยากรเสียหายสิ่งแวดล้อมมันเป็นพิษไม่ต้อง เพียงแค่คุณลง นามส่งใบแสดงเจตจำนงตามที่ผมบอก step ขั้นตอนให้ ส่งมาให้ทะลุ40ล้านใบ พอมา40ล้านใบใช่ไหม นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง ไอ้ตรงประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงนี่แหละครับ มันทำให้รัฐธรรมนูญมันตกไปรัฐบาลใหม่ก็ไปตามรัฐธรรมนูญหายไปจ้อยหายไปเลย เพราะประชาชนส่งมา40ล้านใบใบแสดงเจตจำนง ที่เป็นมนุษย์ทองคำวินัย แล้ว ธนาคารแห่งชาติเมื่อเจอกฎหมายความมั่นคงก็ต้องปฏิบัติ ที่จะสั่งให้ธนาคารแห่งชาติเนี่ยปฏิบัติโปรเจกต์นำร่องเปิดโปรเจกต์นำร่อง โปรเจกต์นำร่องก็คือนี่ไง ให้เงิน10ล้านเนี่ย20ล้านเนี่ย โปรเจกต์นำร่อง นะ10ล้าน ทีนี้โปรเจกต์นำร่องเนี่ย ธนาคารชาติ จะปล่อยเงิน หรือพิมพ์เงินหรือเสกเงินก็ได้จะเรียกอะไรก็ได้แต่ธนาคารชาติมีหน้าที่ เสกเงินขึ้นมา แต่เสกขึ้นมาภายใน3เดือน ไม่ใช่ปี นะไม่ใช่ปี นะ3เดือนแล้วเงินที่เสกไม่ใช่เป็นเงินไปกู้ไปยืม นะแต่จะ ให้เสมือนนะคล้ายกับเงินกู้ก็ได้ แต่จะ ดอก 1% นั่นเอง ดอก 1% ไว้กำกับ นะ ไว้สร้างความเชื่อมั่นนะ ก็คือ ธนาคารจะพิมพ์เงินขึ้นมาให้ประชาชนคนละ10ล้าน ไม่ใช่พิมพ์ตูมเข้ามา10ล้านเลยไม่ใช่นะ เงินจะพิมพ์เมื่อไหร่จะเอาเข้าสู่ระบบการเงินเมื่อไหร่เนี่ย จะมี4เงื่อนไข เงื่อนไขที่1คือต้องมี ผู้อนุมัติ มีผู้อนุมัติเช่นตำบลอนุมัติ จังหวัดอนุมัติ มติของประเทศอนุมัติ นโยบายต่างประเทศอนุมัติเนี่ยต้องมีหน่วยงานต้องมีผู้อนุมัติ พอพี่อนุมัติปุ๊บ ต่อมาอันที่2เงื่อนไขที่2คือต้องมีวัตถุดิบ พร้อมจะผลิตไงเพราะอนุมัติปุ๊บต้องผลิต เพราะเงินมันจะเข้ามาไงต้องผลิตต้องมีวัตถุดิบ3มีผู้ให้ บริการ ผู้แปรรูปก็คือมีแรงงานเอามาแปรรูป4มีคำสั่งซื้อแล้ว และคำสั่งซื้อนั้นต้องจ่ายเงินล่วงหน้ามาแล้ว จ่ายเงินล่วงหน้าด้วยเพราะมันจะทำพร้อมกัน สมมติว่า สมมติว่าระบบมันเกิดนะ โปรเจกต์นี้เกิดนะโปรเจกต์นี้เกิด เงินเนี่ย มันจะวิ่งมาที่ ไอ้หน่วยงานนั้น นะมารอที่หน่วยงานนั้นหน่วยงานนั้นอนุมัติแล้ว วัตถุดิบมีแล้วแจ้งมาแล้ว เพราะก่อนจะอนุมัติทุกคนก็เช็คมาแล้วอ๋อวัตถุดิบมีแล้วแรงงานล่ะมีคนพร้อมแปรรูปแล้วพร้อมแล้ว เงินมาเมื่อไหร่ ก็ไปจ่ายให้กับวัตถุดิบ วัตถุดิบก็ขนคนก็พร้อมแล้วคนก็ขนมา ขนมาแล้วเริ่มผลิตกันเลย พอผลิต เสร็จปุ๊บเนี่ย ภายใน3 เดือน ผลิต หรือสร้างอะไรนี้แล้วแต่ สิ่งที่สร้างเนี่ยที่นี่จะสร้างเมือง สร้างเมืองก่อน ถือว่าเป็นสินทรัพย์ เมืองเป็นสินทรัพย์ สร้างเมืองขึ้นมาก่อนการสร้างเมืองเนี่ยสร้างเทียบเท่ากับจังหวัด เป็น city เลยเป็นจังหวัดเลย มันต้องใช้เวลา10 ปี อย่างเร็วก็5 ปี เพราะต้องวางต้องไปหาพื้นที่ที่รกร้างว่างเปล่า แล้วก็เปลี่ยนที่รกร้างว่างเปล่าเป็นถนนหนทาง วาง infrastructure ของเมือง นะ จนกระทั่งมีคนมาอยู่อาศัย นะ คนอยู่อาศัยก็คือ ช่วงที่นี่ประกาศรับสมัครพลเมืองแล้วคนจะออกจากกทมออกจากจังหวัดใหญ่ๆมาอยู่ที่นี่ คนที่อยู่บ้านหลังเล็กๆก็จะไม่ปลูกไม่ต่อยอดก็จะมาที่นี่ส่วนบ้านเดิมเช่นเนี่ยหลังนี้สมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้อง ท่านก็ไม่ต้อง เอาเงินก็ไปใช้ทางอื่นนะ อย่างเงี้ย มันเกิดการจ้างงานการสร้างเมืองเกิดการจ้างงานอย่างมโหฬารเลยเพราะการสร้างเมืองมันบริโภคสินค้าทุกชนิด สินค้าทุกชนิดมันผลิตกันเต็มที่งานก็จ้างงานเต็มที่เกิดการจ้างงานเต็มที่ สินค้าผลิตเต็มที่เมืองเร่งสร้างกันเต็มที่ GDP ของพื้นที่นี้2 หลักขึ้นเลย การบริโภคภายในมันเต็มที่เลยเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเรามีชาติสมาชิก50ประเทศล่ะโอ้มันฉุดเศรษฐกิจโลกทั้งโลกเดินเลยเพราะมันสร้างเมือง แต่ละประเทศสร้างเมืองกันโอ้โห10กว่าเมืองอ่ะ10กว่าเมือง ก็เท่าไหร่500 600กว่าเมือง600กว่าเมือง สร้างพร้อมกัน คุณนึกภาพเลย นั่นฉุดเศรษฐกิจโลกเลย ความเชื่อมั่นเชื่อถือตรงนี้ โลกทั้งใบจะเชื่อถือว่า เงินบาทดิจิตอลบาท มัน ฉุดเศรษฐกิจโลกได้เพราะมันสร้างเมืองนั่นเอง นะเป็นแบบนี้ เนี่ยความเชื่อถือเมื่อ เพียงแค่เชื่อเท่านั้นเอง เมื่อเราได้ชาติสมาชิกที่เชื่อถือ เพราะทองคำคุณเชื่อไงคุณเชื่อว่ามันไม่แปรเปลี่ยน คุณก็ต้องเชื่อด้วยว่ามนุษย์ทองคำวินัยไม่แปรเปลี่ยน40 ปี เสร็จแล้วเราสร้างเมืองเลยมีงานมีกิจกรรมทันที ผลิตทันทีเงินจะเข้าก็ต่อเมื่อ มีการ อนุมัติถ้ามีการอนุมัติปุ๊บเงินก็จะค่อยๆเข้ามาแล้วเวลาเงินเข้าไปปุ๊บจะเช็คทุกๆ3 เดือน เพื่อเอามา back ไอ้เงินที่ใส่เข้าไปนะเพราะฉะนั้น gap ว่าง3 เดือนนี่แหละไอ้ช่วงว่าง3 เดือนเนี่ย มันไม่ทันได้ก่อเกิดเงินเฟ้อหรอกครับ ไม่ทันก่อเกิดเงินเฟ้อหรอกครับในช่วง 3 เดือนเนี่ยนะ เพราะเงินเฟ้อมันจะต้อง1ปีต้องเช็ค1ปีถึงจะรู้มันเฟ้อเท่าไหร่ แต่นี่แค่3เดือนนั่นเอง มันยังไม่ทันเกิดเงินเฟ้อเลย พอ3เดือนแล้วก็ เช็คสถานะมันแล้วเช็ค balance มันแล้วอ๋อเงินใส่เข้าไป ปรากฏว่า เมืองที่ดินรกร้างว่างเปล่าอ้าวกลายเป็นถนนหนทางมี infrastructure เกิดขึ้นภายใน3เดือน ที่ดินตรงนี้ที่เราซื้อมาเนี่ย ที่จะสร้างเมืองเนี่ย นะเราซื้อมา100,000ไร่ละแสน ปรากฏว่าตอนนี้ตีมูลค่าไร่300,000ละหรือไม่ก็200,000ละมูลค่ามันขึ้นมาจาก100,000เป็น200,000ถ้าเราได้กำไรมา100,000แล้วเห็นไหม ให้ตีมูลค่าอย่างนี้ ทรัพย์สินมี มันจึงมา back ไอ้เงินที่ใส่เข้าไปไง มันจึง back ตัวมันเองได้100,000หรือ100,000เป็นมูลค่าของมันทิ้งเอาไว้ อ้าวแล้วไตรมาสที่2ล่ะ มันก็ขึ้นมาอีกแล้ว เราก็เพิ่มอะไรใส่เข้าไปอีกมันก็ตามมาเอง มูลค่ามันก็ขึ้นมาอีก คนเริ่มมาอยู่ มูลค่ามันขึ้นมาอีก จาก300,000กลายเป็น600,000อย่างเงี้ย มันจะขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนี่คือการเช็ค เงินที่เราใส่เข้าไปอ่ะ เราใส่แค่3เดือนก็เช็คสถานะมันแล้ว แล้วตลอด ทุกๆเดือนที่ใส่เข้าไปก่อนจะเช็ค3เดือนทุกๆเดือนนั่น ก็เช็คได้นะแล้วทุกเดือนมันก่อให้เกิดเงินสะพัดไงเพราะแรงงานนี่ต้องเงินไปจ่ายไปซื้อของ เงินก็สะพัด3เดือน ก็เกิดเป็น wealth ขึ้นมาเป็นความมั่งคั่งขึ้นมา เพราะเงินมันสะพัด เกิดเป็นความ wealth ความมั่งคั่งของพื้นที่ตรงนั้น มันก็มาค้ำประกันเงินนี้ได้เหมือนกัน เท่านั้นไม่พอประชาชนทุกคนต้อง ซื้อทองคำมาเติมให้ตัวเอง 10%ทุกปี 10%แบ่งเป็น 40 ปีก็แบ่งเป็นเท่าไหร่อ่ะ 10%คุณไปหารก็แบ่งกันเองอ่ะ มันก็มาค้ำอยู่นิดนึง นะเอาแค่2อันนั้นก็คุ้มแล้ว คุ้มที่เอาเงินเข้าระบบ เกิดเศรษฐกิจเกิดหมุนเวียน เพราะฉะนั้นที่นี่ เป็นของจริงของแท้เป็น real sector จริง เพียงแต่มันมี gap แค่3เดือนนั่นเอง ก็เช็คสถานะก็ balance กันละ balance ก็เท่ากันละเงินเข้าเงินออก นะเป็นแบบนี้นะ เงินใส่เข้ามาก็เท่าสินทรัพย์มีก็เรียกว่าโอ้มีความมั่งคั่งแล้วเนี่ย นะไม่ใช่เงินศูนย์เปล่าแล้ว แถมก่อให้เกิดเศรษฐกิจเดินหมุนเวียนอีก ว้าว มันเป็น wealth ดีๆนี่เอง เพราะฉะนั้นเดินหน้าต่ออ้าว3ไตรมาสต่อไปก็ทำอีกเหมือนเดิมก็เป็นอย่างเงี้ย ทำจนกระทั่งเป็นเมืองเต็มรูป เมืองไปเต็มรูปก็โอ้โหมีมูลค่าเงินที่ใส่ไปก็พอดีก็เมืองที่เต็ม แล้วถ้าเมืองนี้อยู่ไปอีก10ปี20ปี30ปีล่ะมูลค่ามันจะสูงขึ้นไปเองอ่ะสูงกว่าที่เงินที่เราใส่ก็เหมือนเราสมัยก่อนนะเมื่อ40ปีนะ เราซื้อบ้านหลังนี้ราคาแค่400,000เองพอผ่านไป40ปี โอ้โห เป็น400ล้านเนี้ย งงไหม หรือ40ล้านอะใส่ซื้อมา4ล้าน400,000เป็น40ล้านแล้วตอนนี้40ปีเป็น40ล้านมูลค่ามันก็นี่ไงก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเงินของผมเนี่ยที่คนละ10ล้านน่ะมันจะเกิดด้วยเหตุนี้ เหตุที่ทุกๆไตรมาสทุกๆ3เดือนเช็คสถานะเช็ค back กัน นะ ของเข้าใจนะตอนนี้มืดค่ำแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้